เกิดมาเป็นคน จะหาไม่มีทุกข์เลยเนี่ยหาไม่มีดอก เป็นคนใหญ่เท่าไรยิ่งทุกข์มากเท่านั้นแหละ มันเป็นธรรมดาของคน
แล้วก็เรื่องของกรรมล่ะครับหลวงพ่อมีความเชื่อได้มากน้อยขนาด
เชื่
ว่ามีกรรม
อ กรรมนี่กูจะบอกมึงไปดูก็ได้ ตัวกรรมน่ะ ตัวเปรตมึงยังไม่เคยเห็นเปรต
เห็นแต่รูปครับ
มึงอยากดูตัวจริงก็ไม่ยากหรอก ไปดูสถานสงเคราะห์เด็กชาย เด็กหญิงสถานสงเคราะห์คนพิการ ที่อยู่กรุงเทพเนี่ยไปดูตัวนั้นเลยเขาเรียกว่าเปรต หัว เริ่มเทิม
ครับพ่อแม่สร้าง
กำหัวไอ้หัวเริ่มเทิมอย่างนี้
ครับ
แข้งขาก็ไม่มีมีแต่ตัว บางทีแขนไม่มีมีแต่ตัว บางทีมีแขน มีขาแต่ว่าใช่ไม่ได้แขนลีบขาลีบ มีทุกประเภทเลยเปรตไปดูเอาเองแต่หลานอันนี้บอกไม่ถูก ไปดู
แล้วทีนี้การระลึกชาติได้นี่มีจริงไหมครับหลวงพ่อครับ
การระลึกชาติได้นี่กูก็ไม่เห็นสักทีไม่เคยประสบกับตัวเองมันเล่าไม่ถูกดอกหลานการระลึกชาติได้ มันต้องโน้น ได้สำเร็จเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะรู้ได้ดีว่าชาตินั้นเกิดเป็นนั่นชาตินั้นเกิดเป็นนั่นชาตินั้นเกิดเป็นนั่น ปุถุชนอย่างหนาแน่นด้วยกิเลสอย่างกูนี่ตอบไม่ได้เลยอันนี้ ระลึกไม่ได้ดอกกู
ครับ หลวงพ่อครับหลวงพ่อมีความเห็นยังไงครับโหรชื่อดังของโลกนะฮะอย่างเช่นนอสตราดามุสเนี่ยเขาทำนายไว้ว่าปีพศ 2000 หรือปีพศ 2542 เนี่ยจะเกิดมหาสงครามโลกครั้งที่ 3 หลวงพ่อคิดยังไงบ้างครับ
กูก็ ไม่รู้ดอกอันนี้หลานมันทายไม่ได้คือมันทายไม่ถูกกับเขา เมื่อเขาทายแน่ หรือไม่แน่ถึงวาระแล้วให้คอยดูคอยพิสูจน์กันว่าจะเกิดจริงหรือไม่จริงก็มีอย่างนี้ อันนี้กูก็ไม่กล้าไปยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง มันจะเกิดอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดดอกหลาน
ก็ต้องดู 2542 นะครับ
อะไรมันจะดับมันก็ดับอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดดอกถึงคราวถึงการถึงเวลาแล้วมันเกิดเองมันเป็นเองดอกหลาน